How will we end? Believe the time.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะมาสร้าง กลองชุดกันปกคลิปก็บอกอยู่ โอเค บางคนรู้แล้วรู้ไปนะฮะ ผมสอนคนที่ยังไม่รู้ โอ้ย มันไกลเกินไปนะ อย่างนี้หรือเปล่า ผมจะไม่ต้องไงนะ ไอจามแล้วเผลอกดหยุดคลิป ใช่ ใช่ใช่ใช่ จำได้เลยว่า จ้าตึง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  โอเค ใครที่ดูคลิปนี้หรือคลิปไหนเสร็จรบกวนช่วยกด ไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอีกด้วยนะครับ แล้วก็จะหน้าตาดีกันทุกคนเลยล้อเล่น แต่ก็ดีนะ